นางลายโง่มาจะพูดแผนการให้นางเอกเชียงเพื่อ ถ้าเป็นฉันนะฉันจะ
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้
ห้าไล
โอ้ย ปวดหัว อ้าว เฮ้ยทำไมเสียง ฉันเปลี่ยนแบบนี้ อย่าบอกนะ
คุณอยู่ในละครและตอนนี้คุณคือนางร้ายทุกคนเกลียดคุณ
นั่นไงว่าแล้ว แต่ตามบทเราต้องเป็นนางเอก ไม่ใช่เหรอ ช่างเถอะ แต่ว่าเราชื่ออะไรจำไม่ได้อ๋อจำได้ละชื่อ แอดลี่ เข้ากลุ่มดีกว่า
นี่เป็นไดนะ
เออ เราเข้ามาขัดหรือเปล่า
มา
ขอโทษละกัน
ทุกคนไปเล่นอาบีสองคนกัน ไปบัวคู่กับแครอน
ได้เลย แคนอนคู่กับเรานะ
โอเค
ส่วนเฮงคู่กับตาตานะ
ได้เลย
โอเค
ส่วนดาวคู่กับเอริกนะ
แล้วล่ะ
เธอ เสียสละให้โอปอหน่อยได้ไหมล่ะ
อืม
ไปกัน
ทำไงดีเนี่ย ตอนนี้ทุกคนเกลียดเรา อ๋อรู้ละ
มีอะไร
แอดลิน พี่ต้องการให้เธอช่วย
ช่วยอะไรหนูไม่รู้เรื่อง
เอางี้ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังพร้อมกับแผน
อืมว่ามา งั้นเอาหนูเข้ากลุ่ม
ได้เลย
แม่แม่คู่นี้หวานเจี๊ยบ
จริงมากขึ้นแทนแล้ว
อยู่สาได้แล้วนะ
ทำไมเกิดอดี
เขินเหรอฮะที่รัก
ยิ่งขาบเข้าก็ยิ่งขึ้นนะ
ทุกคนเราขอเอาน้องสาวเราเข้ากลุ่มนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแอชลีน
พี่ชื่อดาดาพี่ชื่อโจเซฟ พี่ชื่อเฮง
พี่ชื่อใบบัว
พี่ชื่อแครอนมีแฟนแล้วห้ามจีบแฟนพี่นะ
ไม่จีบหรอกค่ะ อย่ามั่น หนูรู้นะ ว่าพี่มีแฟนเป็นผู้หญิง
รู้ได้ไง
หนูคือเจ้าของช่องนี้
เดี๋ยวมาต่อนะคะ ฝากกดใจ ให้ได้หนึ่งรายใจด้วย